พาคุณผู้ชมมาติดตามตัวเลขสถิติจากกรมการค้าต่างประเทศนะครับที่ชี้เห็นว่าการส่งออกข้าวโพดหวานไปยังต่างประเทศนั่นคือประเทศเกาหลีใต้เราทำได้ดีมากๆนะครับติดอันดับที่1 10 ปีติดต่อกันครับ ท่านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยสถิติการนำเข้าข้าวโพดหวานของเกาหลีใต้จากประเทศไทยว่าเกาหลีใต้นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการนำเข้าข้าวโพดหวานจากไทยถือว่าเยอะมากครับโดยจากการติดตามสถิติการนำเข้าย้อนหลังของเกาหลีใต้ตั้งแต่ทั้งสองฝ่ายก็มีความตกลงการค้าเสรีอาเซียนกับเกาหลีก็พบอย่างนี้ครับว่าการนำเข้าข้าวโพดหวานจากไทยนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมาแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยมาจนถึงปี 2566 คิดเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 11.4 ต่อปีครับซึ่งไทยนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวโพดหวานรายใหญ่อันดับต้นๆของโลกโดยในปี 2566 มีมูลค่าการนำเข้าที่สูงถึง 45.9 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 1,626 ล้านบาทโดยประมาณซึ่งเป็นการนำเข้าโดยใช้สิทธิประโยชน์ทางการค้าภายใต้ความตกลงการค้าเสรีอาเซียนเกาหลีเกือบจะทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ 99.94 ของมูลค่าการส่งออกสินค้าข้าวโพดหวานไปยังเกาหลีใต้ โดยการใช้สิทธิประโยชน์จาก FTA ในการส่งออกก็ทำให้สินค้าไทยได้แต้มต่อทางภาษีในการแข่งขันครับและในตลาดเกาหลีใต้สำหรับสินค้าข้าวโพดหวานถ้าหากว่าไม่ได้ใช้สิทธิประโยชน์ภายใต้ตัวมาตรการตรงนี้ก็จะต้องเสียภาษีศุลกากรนำเข้าในอัตราร้อยละ 15 แต่ถ้าใช้สิทธิประโยชน์จาก FTA โดยมีหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าที่เป็นฟอร์ม AK ที่ออกโดยกรมการค้าต่างประเทศกำกับไปด้วยก็จะได้รับการลดภาษีนำเข้าจากร้อยละ 15 เหลือเพียงแค่ร้อยละ 5 เท่านั้นนะครับ ทีนี้เกาหลีใต้ก็มีการนำเข้าข้าวโพดหวานจากทั่วโลกรวมมูลค่า 64.9 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งมีการนำเข้าจากประเทศไทยเป็นอันดับที่ 1 คิดเป็นสัดส่วนมากถึงร้อยละ 70.8 อันดับที่ 2 คือสหรัฐอเมริกาอันดับที่ 3 คือจีนครับโดยมีสัดส่วนการนำเข้าอยู่ที่ร้อยละ 23.4 และร้อยละ 2.3 ตามลำดับ นอกจากตลาดเกาหลีใต้ซึ่งไทยนั้นสามารถใช้ประโยชน์จาก FTA ในการส่งออกข้าวโพดหวานได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังมีตลาดอื่นๆนะครับที่ไทยนั้นมีศักยภาพในการส่งออกโดยสามารถใช้สิทธิประโยชน์ภายใต้ FTA ในการขยายตลาดโดยรับการยกเว้นภาษีศุลกากรเป็นร้อยละ 0 เช่นญี่ปุ่นใช้สิทธิประโยชน์ภายใต้ FTA อาเซียนญี่ปุ่นหรือไทยญี่ปุ่นและออสเตรเลียภายใต้ FTA อาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือ FTA ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือที่เรียกว่า RCEP เป็นต้นนั่นเองครับ